ประตู
กำลังมาซุ่มท้าวคำเสาก็มาซุ่ม
สบายดีพี่น้อง
แพนด้าสบายดี มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยแพนด้า
โอ้ยแพนกระแหงอะไร
เนี่ย
มันบ่ให้
บัดพวกโตน่ะแห่งขาเป็นมันมัดนะนั่นเป็นมันมัดผู้
มันบ่ให้บาย
ไผสิอาสาอุ้มไปส่งคอก
เฮาสิเอาไป
เฮาสิเอาไปเท้าคำเสาอ่ะเนาะ
ระวังมันขี่ใส่
อ่ะแม่แรกขอบคุณป้านะแม่
สบายดีพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อแม่ป้า
เอ็ม
ที่
ต้นนี้คืออะไร
สนับสนุนให้แม่แลเลี้ยงหมู แต่คนเกลือแม่แลฮู้ว่าเป็นไผเนาะ
เฮ
ชาว้ลาว
คนเกลือ
บ่มีคน
มีชื่อซื่อๆพี่น้องมีชื่อว่าเป็นเจ้าของแต่ไม่เคยดูแลประมาณนั้น <laughs> โอ้ยอย่าตีมัน
เลือดออก
เออเลือดสิออกกันยังว่า
มันน้อยลูก
เลือดสิออกกันยัง
มันน้อยได้นี่
<laughs> ไอ้คำสาว เอาไอ้คำสาวลองจับดู อุ้มไปบังดู
ออกไปไหม
ออก
เออ
เอามาไปก่อน <laughs> ตาคำ
ไปไป
ไล่
สาวอ่ะ เอาเข้ามาเข้ามา จับอุ้มเครื่องกลางเด้อ เออเอาดีๆได้ มันดิ้นได้หล่ะเอ้ย
จับตีนเลยบ่
เออ
จับท้องตีนทางหนาได้ลูก
บอ เออจับจองตีนเออ
เออแบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
เอาไปชง
ไปในแม่น้ำเนาะลงเอาไป
ไล่
บอ เดี๋ยวตัวที่สอง
ลาย
ไล่ไล่ไล่
เออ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 
ปัง
ปังปังมันสิสูบลูกกู
เอาตาคำสาว ออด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 
นั่นเด้เขาจะเตือน
น้ำโชคน้องวิ
เบิ่งอ่ะ
ตุ๊ดตุ๊ด
หำมักโซ่งยังบ่ได้ใหญ่พอพันนะเนี่ยหำโอ่งโตงซ้ำโอ้น้อยผู้พอพันตอนนี้ก็ ฝนตกพี่น้องเอ้ย สิลง โอ้สงสัย มันสิหลายอยู่ เอาสิลงไป ลกหญ้าน้ำแม่แล่เนาะพี่น้องโอ้ยฝนตกบนมือพี่น้องเอ้ย ฝนตกบนมือ เป็นแนวใดเนาะอีออดข่อย โอ้ย มึงมา โอ้ยลูกสาวบ่สบายพี่น้องเอ้ย อีออด เป็นไดลูก เศร้าไข่ยัง หึ แย่เบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย หูดังบ่เย็นเลย หูดังบ่ได้เย็นแฮง อ่ะปิดไว้ ไปพี่น้อง ว่า สาวลาวสิลงไปลกหญ้าอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละเนาะพี่น้องฝนตกลิ้นในเดียวนี่ เอา ສຽງຕີກອງແລງ. ມື້ນີ້ກະແມ່ນມື້ວັນອັນນັ້ນເນາະ ແມ່ນມື້ວັນສິນ ຫຼືວ່າວັນເຂົ້າພັນສານັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຫຼົກຫຍ້ານຳແມ່ແລ. ໂອ້ຍ ສາວລາວກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ລົງດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍວ່າຊິລົງແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນ ແຕ່ຂຶ້ນມາແຕ່ໃສ່ບາດແລ້ວ ແຕ່ມັນກະບໍ່ໄດ້ລົງພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງລູກຫຼານຢູ່ຄອກ ເພິ່ນວ່ານອນຕຸພຸຕຸເພດຢູ່ ມັນຖືກນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຝົນສາດເຂົ້າ ຝົນສາດເຂົ້າ ອັນນັ້ນ ຝົນສາດເຂົ້າ ສາດເຂົ້າແລ້ວ ເພິ່ນແລໄຂ້ ໝູຂອງສາວຫຼ້ານະ ລະບາດນີ້ໄຂ້ ເພິ່ນວ່າເຈັບທ້ອງນຳ ເປັນນຳປ່ຽນອາຫານ ເພິ່ນວ່າ. <coughs> ສາວລາວບໍ່ເຄີຍ <coughs> ລ້ຽງໝູພັນເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວລາວກໍເລີຍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຕ້ອງດູແລຮັກສາແນວໃດ ເພາະວ່າກະບໍ່ເປັນຫຍັງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ສາວລາວຮ້ອງສັດຕະວະແພດເພິ່ນມາສີດຢາໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ແມ່ແລຝົນຕົກ ແນ່ລົກບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົາເດ້. ແຕ່ສາວລາວນະກະຊິໄປລົງ ດຽວນີ້ກະທົ່ງນາເຮົາກະສີຂຽວ. ສີຂຽວອາລ່າມ ຝົນກະຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ດຽວນີ້ກະຝົນຕົກ ເຮົາກະຊິລົງໄປທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພຸ້ນລະ ເພື່ອຈະໄປຫຼົກຫຍ້າ.
ນ້ຳລົ້ນໄຮ່ລົ້ນຄັນເລີຍ ນ້ຳຫຼາຍ ນ້ຳຫຼາຍ. ໂອ້ ເປັນຕານ້ຳອອກແກ່ງ ປາຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງແບບນີ້. ມືດມົວ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເກືອບ. ໂອ້ ແມ່ແລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ແລ ໃສອີລອຍເວົ້າໃຫ້ໂຕໃດເກາະ ເຈົ້າວ່າ ມັນເວົ້ານະເອື້ອຍ ຮະ? ຢູ່ໃສ? ຢູ່ໄຮ່ວັງ ໄຮ່ຕີນໂພນບໍ່? ໄຮ່ຕີນໂພນນ້ອຍໆນະ. ຕ້ອງໄປແຈນັ້ນ ສ່ວນໂຕນີ້ໃຫ້ພໍ່ທອງກັບແມ່ເລ ຫາກໍໄດ້ລົງມາພຸ້ນ ພຸ້ນຫາກໍໄຄແໜ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແມ່ເລກັບພໍ່ທອງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກລິນດຽວນີ້ ສາວລາວກໍຊິໄປ ດຽວຊິໄປຫຼົກຫຍ້າກ່ອນ ມາ ຫຍ້າ ຫຍ້າອີ່ຫຼີ ຫຍ້າອີ່ຫຼໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍ້າອີ່ຫຼີ ຫຍ້າອີ່ຫຼໍພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ໂພດໂພຫຍ້າພຸ້ນນະ ຫຼຽວຈົນຮອດບໍ່ເຫັນ ຮອດບໍ່ເຫັນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເນີ້ຍ ນີ້ ຖິ້ງ.
แถบนี้บ่ ລົງໄປທາງໃດ? ຫຼົກຫຍ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ອ້າຍ ນ້ຳຖ້ວມມຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳຖ້ວມມຸດບາດນີ້. ໂອ້ ຊິມາເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີງຸ້ມ ມີງຸ້ມຫຼົກອີກເດ້. ຫຼົກຫຍ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ค่ะ หญ้า โพดโพอีหลี โพดอีหลีว่าหญ้า โพดว่าหญ้าอีหลีเนาะพี่น้อง โอ้โห แม่แลกับพ่อทองก็อยู่พู้น ตอนนี้ก็ฝน โอ้ ฝนตก สังเกตเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย ตัวใดสิบ่มีหญ้านี่สิงามอยู่ ตัวใดมีหญ้า โอ้ย จืดจนรอดอยู่ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่เด้อพี่น้อง ให้สู้ๆ สู้ๆ <laughs> โพดหัวขวัญเจ้าของคือดอก โพดว่าหญ้า มือจนแดง ยังบ่ได้ครึ่งพี่น้องเอ้ย ได้แต่หั้นแหละ เหลียวเบิ่งนี่ เหลียวไปมันก็สิกุมปุกกุมปางอยู่ ครอบว่าหญ้าขึ้นมากินเนาะ ยังในนี่ โอ้ย คิดแล้วเศร้า ไปเมือพี่น้อง เมือหาเกือเป็ดเกือไก่ มานี่มันค่ำแล้ว คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่ บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปหน้า โอ้ ลมเย็นขนาด โอ้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งดู โตมันงามนะ เขียวจนบ่ซอด พู้น พู้น ตัวนี้เขต ตัวนี้เขตโตมันงามพี่น้องเอ้ย เขตโตมันบ่งามคือบ่อนแม่แล่หั้นแหละ บ่แม่แล่เอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วบ่ ຍັງບໍ່ແລ້ວເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫຼົກຊ່ວຍແມ່ແລເລີຍ. ວ້າ ແລ້ວເບິ່ງອີຫຍັງອັນນີ້ ໂພດໂພອີ່ຫຼີ. ຜູ້ໃດຢາກມາເອົາຫຍ້າແມ່ແລເລີຍ ເຊີນໄດ້ ເຊີນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ໂພດໂພວ່າຫຍ້າແມ່ແລ ໂອ້ ລາວຫອບມາ ຫອບມາ. ສາວລາວກໍຫຼົກໄດ້ໜ່ວຍດຽວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເວິ່ງເວິ່ງໜ່ວຍດຽວ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ຊິເມືອແລ້ວເດີແມ່ແລເດີ. ເມືອໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳແຫຼະ. ມື້ແລງຊິວຽນ ມື້ແລງຈັກແມ່ແລຊິພາໄປທາງໃດ. ໂອ້ຍ ມຶງດູພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ໂອ້ ຫຍ້າ ໂພດໂພວ່າຫຍ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍ້າ ຕົກເຖິງມື້ເຖິງວັນແບບນີ້ ຕຽມຊິອອກແກ່ງເກັບຈິຫຼໍ່ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂພດອີ່ຫຼີນະ. ຕອນນີ້ກໍຍ່າງເມືອຄົນດຽວພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງ.